อ่ะ ฮอดแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผูกเรือผมไว้ก่อนผูกได้บ่เนี่ย เว้ยเป็นตะลุดแท้ ได้ผูกเรือมือเดียวครับ เอา กันมันลอยหนีครับ นี่ อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ครับ คลิปนี้ผมพาพี่น้อง อ่าขี่เรือเข้ามา อยู่ในถ้ำกลางหุบเขานะครับผม โดยที่มีภูเขานะครับผมล้อมรอบ อ่าเป็นลูกๆยาวเลยนะครับผม ทิวป่าไม้แล้วตรงกลางนี่ก็จะเป็นน้ำครับนี่ อ่างเก็บน้ำนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวพาพี่น้องอ่า มาเบิ่งวิถี การเป็นอยู่เพิ่นนะครับการเป็นอยู่ชาวบ้านตาดไฮนะครับผม ที่เพิ่นมีไฮมีนาอยู่ในภูนะครับ โอ้ จวดจัดเลยวะ แหมเนี่ย อ่าเรือเราแรงนะครับ โอ้ยังจวดเลยครับ ปาดเครื่องจักแรงแล้วเนี่ย โอ้โห บ่ย่านยังเลยครับแล่นเร็วๆย่านได้ขึ้นต่อวะ ไม่ จงไว้เบรกบ่เนาะแบบนี้เนาะ เออ โอ้โถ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  โอ้ อาด โอ้เบรกดีใช่ปะ โอ้คือรุนแรงเลยวะ
มาขับเอามึง
ฮะ
มึงขับเอา
เจ๊ผมขับเองเดียวผมขี่เรือผมมาไหม
เดี๋ยวขับแล้วเนี่ย
เว้ยมันจีบมัน ผมญาติพ่อครับผมเปลี่ยนมาเรือผมเนี่ย
เว้ย
มันบนแรงเครื่องเสียได้เนี่ย
มีจะขับบ่เป็น
เออ อ่าคือจวดจัดใช่ปะ
ใจเนาะ
ใจ เรือผมมีหลังคานะครับมันตันล่ม
ไม่ใช่เนาะใจเถาะ
นะครับผม ปาดอันนี้ก็มาถ้อยกันเตะ
ฮะ
อันนี้ก็มาถ้อยกันเตะ ครับผมครับมื้อนี้ผมกะว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นถ้อยเขานะครับผม
เอออยู่คือว่าได้เห็นเขาเขาคนเนาะ
ฮะ โอ้ยผมมาบางหันหัวก็มาฮอดบางหันเนี่ย
กูเห็นออกมาอยู่
เลี้ยวผมบ่แรงคือพ่อเด้
ไว้มันใจสอ
เด้
ไม่ใช่คนดอก
เด้
ว่าขับรถไถนะมันก็ขับขึ้นเนี่ยสิ
โอ้ เอารถไถมันเหยียบได้เนาะ
อันนี้ก็เหยียบได้กัน
ไป ครับผมครับนี่ ผู้ที่เป็นมีไฮมีหน้าอยู่ในผู้นะครับผมเราเพิ่นสัญจรไปมาโดยใช้เรือนะครับผมเนี่ยเรือนี่เป็นท่าเรือของไผของมันนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผมเพิ่นก็เลี้ยงงัวพร้อมครับเนี่ย เลี้ยงงัวเพิ่นเฮ็ดนาพร้อมครับเฮ็ดให้นาพร้อม น้ำก็บ่อึดบ่อยากครับอยู่ใกล้ๆนี่เฮ็ดนาปังได้สบายเลยครับ สูบจากนี่โตนมาใส่นี่เลยครับ นะครับผม รถไถที่มาปรับหน้านี่ก็ขามมาทางนี้ครับฮะไม่ยังพะ
ครับ คุยครับเอาเดี๋ยวนี่
เว้ยอยากขับหลายล่ำหลาย
มึงฟังกูรถ
<laughs> นี่ครับเขาเพิ่นอยู่ในคอกงัวนะครับผม พาดควายเพิ่นคือลายแต่ว่า เราพาไปหาเจ้าของหน้านะครับ
กินเนี่ยก็ได้แก่เขาไหม
เนี่ยจะเป็นหน้าดำนะครับเนี่ย เนี่ยเพราะว่ามันเป็นกอเป็นกอเป็นกอ
กินเนี่ยเที่ยได้
ครับ อยู่ฝั่งทางพูนนะครับผมกับกับสิมีรถไถครับพุ่นปรับหน้าพุ่นรถคู่ปตาหน่อยนะครับผม เพิ่นก็ เอาขามขึ้นไปทางพุ่นเลยครับพุ่น แล่น้ำเที่ยวปลาใหม่ไปพุ่นอ้อมไปพุ่นนี่ครับพูนขึ้นไปพุ่น ช่วยไปได้เลยครับ เรือลำใหญ่ๆนี่ก็บ่กล้าขนมากครับ นะครับผมได้แล่นรถไถนี่แล่น ขึ้นไปถึงภูพุ่น นะครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่ง วิธีการเป็นอยู่ของเพิ่นครับ นี่ครับ ครับผม นอนอยู่นี่เลยติแม่เนี่ย โอ
เขาลูก
้
มันละทำมาคนเขา
ครับ
ว่ามันออกมาเต็มเดียวแล้วสิ้นออกก้อยออกมา
โอ้ยเรียกผมมาพอตตอนนึงเนาะ โอ้ ควายหลายตัวตัวนี้ ปา
ไม่เอาคุยไม่แก้เขาเหรอ
ด ฮะ เฮ้ย
ไม่เอามาคุยไม่แก้เขา
เอาโซเนลแล้ว นี่ครับ โอ้ มากกว่ายี่สิบตัวครับ เอาอันนี้ได้ล้อมไว้ป่ะครับแม่เนี่ยทางคน
นอน
โอ
จังว่าปล่อยไว้แล้วมันอยากกินยามันก็ออกไปกินมันอยากมานอนหอมมันก็มา
้ โอ้ดีตลอดเนาะ
แล้วมันยากจังว่าบ่ได้
อาดครับผม บรรยากาศ ดีครับผมเนี่ย คอกงัวครับเอิดเข่าเต็มเลยนะเนี่ย โอ้ยสามเที่ยวจะเบิดบ่เนาะเรือนี่เนาะ เดี๋ยวไปอีกเที่ยวนี่ก็สีเลยแม่ ไปไอ้รอบนี้สีเลยบัดเนี่ย
เอามึงก็พาคนเขาลงไหม
เอามันจะมีผู้สีบ่ล่ะ
บ่กระเทียมมันเหลือหน่อยเหลือหลายอย่างใดค่อยว่ากันครับ เพราะว่าส้มอยู่พุ่นกระเทียมฝนมามัน งานงอกอีกเลยเด่น
งั้นเอาไปรอบนึงสีแล้วก็กันก็ได้
ครับผม แบ่งคนไปสี ถ้าห้อยสีเที่ยวเดียวโอ้ยกระเทียมฝนมาอีก
ฝนทำมา
เรียบร้อยเลย
แดด มัน
กินไปเขามากินเนี่ยปลาเผา
กินแล้วครับกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ถ้ามันเรียนหน่อยไรก็สิไว้หนีความทุเนี่ย
มึงก็ว่า
ครับผม
เอาใส่เรือ
คันมันบ่เหลือหลายก็ไว้ให้เราเตียวก็ได้
ไม่ที่รถ
มันเสียเวลานะ
ครับผม
อืม
ครับ
มันเสียเวลามาโอ้นะ
เสียเวลาบ่ได้ว่าย่านแต่ฝนตก
เออนั่นอาจารย์หมอนะครับมามันบ่ทันนะ
แท้ดีใส่เดียวรถ ใส่เดียวมาสีพี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
แต่ถ้ารถสั่ง
อาจารย์เจ้าอยู่คือบ่แบกย่างข้ามน้ำมาโลดซั่น
แต่ถ้ารถสั่งก็ปั่น
คันว่ามันเบา จักโตนี่ครับแม่อยู่นี่
ยี่ห้ายี่หกออกมาหวานเนี่ย
โอ้
ออกมาหวานนี่ตัวนึง
มันคือหมามันคือหมาหล่นแม่งอันนี้มันบ่คืออัน
ครับ
น้ำนั่น
โอ้ยบ่ว่าแล้วย่ำมันคักๆเนาะ
แม่น
<laughs>
น้ำมันนี่มันมันน้ำมันเกี่ยวของเกี่ยวน้ำนี่นี่
โอ้ ปล่อยให้มันกินน้ำมันนี่แหละติแม่นยังพ่อนี่ ตอกไม้ไว้เฮ็ดหยังนี่
ไก่อันไก่นี่เคียง
ฮะ
ไก่ไก่อันนี้เคียงหัวกิน
เฟี้ยงอัด
น้ำมาเอาเฟียงมากวางกันไหม
แบบใด
ไม่บ่อยปวกกินนะ
เฟี้ยงไอ้ได้อัดบ่ครับหรือว่าโอ้พวกเฟี้ยงอัดเนาะ ครับผม อืม ยี่สิบห้าตัวยี่สิบหกตัวครับผม เนี่ย
เห็นหน้ามึงตาย
โอ้นี่ภูเขาครับ ลงไปหันกับแม่นหน้าครับเอารถไถมาบุกมาเบิกมาปราบนะครับผมเฮ็ดหน้า หน้าปังนะครับ เวลาสิเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ก็ คนเกี่ยวอย่างเดียวครับแล้วก็ใส่เรือขามไปพุ่นนะครับผมเอารถไปสีพูนนะครับผมที่เลี้ยวเห็นอยู่ไกลทางนั้นคือฝั่งของบ้านเฮานะครับผม นี่ทางนี้ก็เป็นผู้อย่างเดียวครับ โอ้ สนุกกินเลย ครับผม อยู่นี่ไฟฟ้าบ่มีใส่นะครับผมผมเห็นแผงโซลาร์เซลล์ของเพิ่นสองแผง ใส่โซลาร์เซลล์ครับ
อัดเดียวอยู่มันเต็มหลังคาเลย
นี่ ผมสิเห็นหุ่งติเนาะ
ไม่ใจซอยให้อยู่
นี่ครับ
เอาไฟไปน้ำมาแล้ว
อ๋อ
แจ้งดีเด้
ครับผม
สีอะไรอยู่ข้างนอกบ่เห็นไปน้ำอยู่
เงียบสองแผงโอ้มีฮอดจานดาวเทียมแสดงว่ามีโทรทัศน์พร้อมตัวนี้
เอาใส่หลังคามาใส่ใส่หันน่ะ
โอ้มีฮอดตู้เย็นพร้อม
พาดูพร้อมเดียว
ฮอดพัดลมบ่อ่านอยู่บ้านเฮาเนาะ อ่าสุดยอดว่ะมีหมอแบตเก็บไว้บ่ครับเนี่ย
นี่
อ๋อต้อง
เมื่อวานนี่ลูกชายกลับมาให้สองลูกญาติแม่
อื
ไฟบ่พอ
ม ครับผมครับ
มันมาเมื่อวานเนี่ยมันก็มาให้แบตสองหน่วยหน่วยหนึ่งเอามาขีดพวงแล้วหน่วย
ใส่เท่าไรจักลูกครับอยู่นี่พ่อ
ที่แรกใส่สอง
ใส่สอง
เออบัดนี้ไฟมันกับบ่พอน่ะหน่วยหนึ่งมันเอามานี่ถิ่มไหมคะ
ตู้เย็นมันบ่คุมนะข้างนอก
อ๋อ
บัดนี้ถ้าถ้ายังมื้อแลงนี่ต้องต้องถอดตู้เย็นเพราะว่าเปิดพัดลมสอดแจ้ง
อ๋อครับผมครับ
บัดนี้อันนี้มันเอามาสามลูกแล้วนี่พ่วงสามลูกแล้วมันว่าถ้าสามลูกบ่พอเดี๋ยวลูกนั่นพ่วงอีก
โอ้
ไปยุ่งของเขา
โอ้ขอท่าขอท่าเอ้า
เวลาบ่ไหลเวลาบ่ไหลดิ
พ่อคือบอกกับผมเนี่ย
เออมึงยังซื้อเนาะ
ผม ผมเขามาถ่ายวิดีโอ
เออใต้หายแตกหยัง
<laughs> เอาเอาเอายิ้มหวานๆยิ้มรอๆใส่กล่องเลย
บ่รถ มันกล่องนี่แตก
ถ้าเกิดไปกินข้าวกินน้ำเลย
โอ้ย
อืมบ่กินเมี่ยนแล้วเด้
เบิดจักบาทแล้ว
อ่า
ฮะ
หึ
บ่กินละเมี่ยนแล้วเด้นี่
บ่สี่พันกว่าติ
เปล่าเด้นี่
บ่น้ำมันข้นไหมเบิดจักบาทแล้ว
นั่นล่ะประมาณสี่พันกว่าน่ะ
โอเคครับผม ลำของผมใส่บ่เต็มมันนะครับ เพราะว่าจังไดมันก็บ่แล้วนะครับมือนี่ ได้มาอีกเที่ยวรุ่นนึงเก่านะครับผม ใส่พ่อเครื่องลำเนี่ย นะครับผมผมย่านมัน ซ่ามันคำเข้าไปสีอยู่พุ่นนี่ครับรถเกี่ยวผมก็จอดไว้พุ่นละนะครับผม แต่ว่าลำใหญ่ๆยัดเต็มๆเลยครับกับลำของพ่อซีนะครับ โอ้เมียขนาดแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ลำนั้นเรือหาปลาเพิ่นครับว้าว ลำนั้นคุณแม่แล้วครับเองเลยตอนนี้ ปาดทัว โอ้โตโตโต สุดยอดเลยครับ ครับ ผู้หญิงหัวใจแกร่งครับ โอ้ มา มาเนี่ยเบิ่งลำของผมกัน โอ้ยเรียนดีว่าลำของแม่ไหม อาด มันจะเรียนยากป่ะเนี่ย ใส่หลายๆเนี่ยเอามันบ่อยากไปดิเพราะ <laughs> เอา ตั้งท่าใส่ เฮ้บ
ฝาถังเป้าไหนฮัน
ฮึ
ฝาถังเป้าเนี่ยมัน ไม่ได้เด้
แดดครับผมแดดแดด
แก้ก็บ่ติดยากได้หรอ แก้ร้านแก้มันเนี่ยเราเพิ่งเฮ็ดจังซั่นล่ะ แก้ก็บ่ติดยากได้หรอ
นี่ หืม เอา
ก็เป็นซี่บาดนี้นี่
นี่โชคบ่พะ
มีอยู่ ติดโชคอยู่กันนะมันบ่ มันยันนี่ขาดเนาะ
<laughs>
ที่ไหนวะ ก็แล้วเปิดฝาทางเป้าเหรอแก้ร้านที่กันเหรอ
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออพอดีละไวแล้วพะ ไวแล้วไวแล้วไวเลย เอา
มันหลายอยู่พุ่นน่ะว่าล้มน่ะล้มเขา
คลิปนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ อืม เบิ่งแตรถไถรถ ดำไรเดี๋ยวมันเบื่อครับผม ว่าพาเบิ่งรถเกี่ยวเก่าแหละนะครับ อ่ะ ครับ บู๊ย ยังดังฟังชัดครับ ได้ออกง่ายป่ะเนาะเรียกผมเนาะ หมูเพิ่นหนีจากเบิดแล้ว โอ้ยเสียกยังวะ แม่นน่ะ เพิ่นหนีจากผมแล้วเอ้ย อ่าโอเคครับ ไป จวดจวดครับจวดจวด นี่ เปิดครับ off on เออเอาตายบัดเนี่ย ไปครับพี่น้อง ถอดกระเป๋าผมออกก่อน ไปละ ไปแล้วครับผม อุ้ยน้ำโป่งจากๆเลยปะ โอ้สำเนียงกำลังแลนดีครับ นี่ผมว่ากล้าแลนออกห้อยเพิ่นนะครับ เพราะว่ามันมีคลื่นครับผมเดี๋ยวผมมีน้ำก้นเพิ่นไปนี่ละ แลนความคลื่นมันตื้อๆมันเป็นแต่ยานครับ เดี๋ยวค่อยๆไปนี่ละ โอ้พอสีไปก่อนเลย ไปถามแข้งแค่บาทเดียว <laughs> เนี่ยครับแลนน้ำห้อยเพิ่นมันก็เป็น มันไม่คืนครับเรียบๆป้าเรือบรรทุก เอาเอาเข้าไปอย่างเช่น เนี่ย บ่ย่านยังหรอกครับย่านจะคืนครับเดี๋ยวนี้ เอาเอาเข้าไปอย่างเช่น ไม่ เนี่ยครับคืนเห็นปะ เอาแล้ว เดี๋ยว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  ใจเย็นๆก่อน มันพ่อขึ้นไป ไปแล่นคนละทางดีกว่า แล่นตัดขึ้นนะผม ถ้าแล่นไปตามขึ้นเนี่ยเรียบร้อยครับ ไป อืม ครับ แล้วเย
หางเดียว
แล้วเดี๋ยวเขานี้ครับ เฮ้ยว่างเลยบาน
มันได้แตกปูเลย
หืม
หางเดียวเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเขาฟ้องเดี๋ยวตามหางลูกพี่นะ
มีใหม่แล้ว
มันวิดอยู่มันบ่ไม่ดอกมันบ่วิดอยู่
หางเดียวงัดไปตัว
มาเลยครับมาเลยมาเลย
ตามหางเดียวอยู่เดียว
โอ้ ตึง เอาเคี่ยวผม พอกันไหมในคลิปหน้าครับ